About the boule.
เรื่องของลูกเปตองคร่าวๆ
เอาละครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับลูกเปตองของเราให้มากขึ้นนะครับ ลูกเปตองนั้นนะครับ นอกจากลวดลายและน้ำหนัก ลูกเปตองแต่ละลูกนั้นก็มีความแตกต่างกันด้วยนะครับ ซึ่งลูกเปตองที่เราใช้โยนโยนกันเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างกัน ไม่ใช่ว่าลูกเปตองทุกลูกนั้นจะมีความเหมือนกันหมดเลยนะครับโดยลูกเปตองแต่ละลูกนั้นนะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายผู้ผลิตนะครับ แต่ลูกเปตองนั้นนะครับ ก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานกลางนะครับ ที่ทุกผู้ผลิตนะครับ จะใช้เป็นเกณฑ์ในการสร้างลูกเปตอง ให้ลูกเปตองที่สร้างขึ้นนั้น มีความถูกต้องตามเกณฑ์มาตรฐานลูกเปตองที่ใช้ในการแข่งขัน ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ที่เราจะใช้เลือกพิจารณาลูกเปตองเพื่อนำมาใช้นะครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ วัสดุ โดยวัสดุที่ใช้สร้างลูกเปตองนั้นนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งวัสดุแต่ละรูปแบบนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป และก็แตกต่างกันตรงราคาด้วยนะครับ ซึ่งวัสดุที่นำมาใช้สร้างลูกเปตองนะครับ หลักๆจะมีอยู่สามชนิด โดยจะมีวัสดุหลักก็คือเหล็กนะครับ ต่อมาด้วยสแตนเลสนะครับ และต่อมาด้วยคาร์บอนนะครับ ซึ่งวัสดุทั้งสามอย่างนะครับ จะนำมาใช้ในการสร้างลูกเปตอง ให้ลูกเปตองนั้นมีน้ำหนักและมีความทนทานต่อการกระแทก ลูกเปตองนั้นจะบุบสลายและยุบตัวได้ยากนะครับ หรือลูกเปตองชนิดพิเศษบางรุ่นนะครับ ก็มีการผสมวัสดุที่ใช้สร้างลูกเปตองเข้าด้วยกันนะครับ เช่น สแตนเลสกับเหล็กนะครับ ลูกเปตองนั้นก็จะมีคุณสมบัติแข็งและเหนียวและทนนะครับ ทำให้ลูกเปตองนั้นมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่าลูกเปตองทั่วๆไปนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของสีลูกเปตองนะครับ จะเห็นได้ว่ากระบวนการสร้างลูกเปตองโดยใช้วัสดุแต่ละแบบนั้นจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของสีของลูกเปตองนะครับ โดยสีของลูกเปตองหลักๆที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีอยู่สองสีนะครับ ก็คือ สีโครเมียมและสีสแตนเลสนะครับโดยทางซ้ายของภาพนะครับก็คือสีโครเมียมลูกเปตองจะมีลักษณะเงานะครับโดยลักษณะของลูกเปตองสีโครเมียมนะครับภายในจะเป็นเหล็กนะครับและชุบด้วยโครเมียมด้านนอกนะครับและในรูปทางด้านขวานะครับลูกเปตองที่ทำมาจากสแตนเลสนะครับลักษณะสีจะมีลักษณะหม่นหมองมากกว่านะครับแต่ก็แลกมากับความที่ลูกเปตองที่ทำจากสแตนเลสนั้นจะมีความทนทานมากกว่าลูกเปตองที่ชุบโครเมียมนะครับหรืออีกสีหนึ่งของลูกเปตองนะครับแต่จะพบหาได้ยากหน่อยหนึ่งนะครับนั่นก็คือสีดำนะครับ ซึ่งลูกเปตองสีดำนั้นนะครับเกิดจากการที่ลูกเปตองนั้นใช้วัสดุที่สร้างมาจากคาร์บอนเป็นส่วนผสมของเหล็กนะครับจึงทำให้ลูกเปตองนั้นมีลักษณะเป็นสีดำนะครับแต่ข้อดีของลูกเปตองที่สร้างมาจากคาร์บอนนะครับก็จะมีความแข็งแกร่งและน้ำหนักที่เบากว่าในขนาดที่เท่ากันกับลูกเปตองที่สร้างมาจากเหล็กนะครับซึ่งนอกเหนือจากสีของลูกเปตองแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของสารที่เคลือบลูกเปตองอยู่นะครับซึ่งแต่ละยี่ห้อนั้นก็จะมีเทคนิคการเคลือบพื้นผิวของลูกเปตองแตกต่างกันไปนะครับบางยี่ห้อนั้นเคลือบเพื่อให้ลูกเปตองนั้นจับได้ติดมือขึ้นนะครับหรือบางยี่ห้อนั้นนะครับเคลือบเพื่อป้องกันสนิมเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของลวดลาย โดยลวดลายของลูกเปตองนั้นนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นลายวงกลมลายขวางลายทะแยงลายตัดต่างๆหรือลูกกลมธรรมดาเกลี้ยงๆเลยนะครับไม่มีลวดลายอะไรอันนี้เราสามารถเลือกซื้อหาได้เลยนะครับเอาที่เราชอบบางคนชอบลูกเปตองที่มีลายเยอะๆเพราะต้องการให้ลูกเปตองนั้นจับได้ถนัดมือไม่ลื่นหลุดมือไประหว่างโยนนะครับหรือบางคนชอบลูกเปตองเกลี้ยงๆกลมๆเนี่ยแหละครับอาจเพราะเวลาจับลูกเปตองที่ลูกเกลี้ยงแล้วรู้สึกว่าสัมผัสลูกเปตองได้มากกว่านะครับอันนี้เราก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับว่าเราชอบแบบไหน ต่อมานะครับเรื่องของน้ำหนักลูกเปตอง โดยไม่ว่าจะใช้วัสดุที่ทำลูกเปตองจากอะไรนะครับก็จะมีการกำหนดน้ำหนักของลูกเปตองอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัมจนถึงแปดร้อยกรัมนะครับ และเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกเปตองนั้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบมิลลิเมตรนะครับหรือที่เข้าใจง่ายๆก็คือเจ็ดเซนติเมตรจนถึงแปดเซนติเมตรนะครับโดยอันนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆที่เราจะใช้เลือกลูกเปตองที่ใช้ในการแข่งขันนะครับทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่ารายละเอียดบนลูกเปตองของจริงนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้างในแต่ละยี่ห้อแต่ละแบบนั้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับไปดูกันเลยครับ โดยอาจารย์นะครับก็จะเอาลูกเปตองของอาจารย์ให้เราดูกันนะครับว่าลูกเปตองแต่ละแบบในของจริงนั้นมีข้อแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับโดยจะเทียบราคาจุดสังเกตข้อแตกต่างให้เราได้ลองดูกันนะครับว่าลูกเปตองแต่ละแบบนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับเริ่มที่ลูกแรกเลยนะครับลูกเปตองชุดนี้เป็นลูกเปตองของยี่ห้อแบรนด์มาราธอนนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาจะสลักไว้ที่ลูกเปตองว่า เอ็ม ที นะครับและพอพลิกลูกดูนะครับก็จะมีรหัสรุ่นบอกอยู่นะครับโดยรุ่นของลูกเปตองนะครับจะใช้บ่งบอกถึงสเปคของลูกเปตองว่าทำมาจากวัสดุอะไรผลิตโดยโรงงานที่ไหนหรือปีที่ผลิตลูกเปตองในรุ่นนั้นๆนะครับและหากเราหมุนดูอีกทีนะครับจะมีตัวเลขบอกน้ำหนักของลูกเปตองนะครับซึ่งลูกเปตองที่อาจารย์ถืออยู่ในมืออยู่นี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยหกสิบกรัมนะครับโดยลูกเปตองชุดนี้นะครับมีราคาประมาณอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับลูกเปตองต่อไป โดยลูกเปตองลูกนี้นะครับเป็นของยี่ห้อโอบุตนะครับเป็นลูกที่อาจารย์ใช้แล้วได้แชมป์สองเหรียญทองของกีฬาสาธิตนะครับโดยที่ลูกเปตองนั้นนะครับก็จะมีการสลักยี่ห้อโอบุตอยู่นะครับและพอพลิกลูกเปตองนะครับก็จะมีสลักน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบกรัมนะครับและพอพลิกลูกเปตองดูเรื่อยๆก็จะมีรุ่นบอกอยู่นะครับว่าเป็นรุ่นแมชหรือก็คือลูกเปตองที่ใช้ในการแข่งขันนะครับและพอพลิกดูอีกนะครับก็จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะทำสัญลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับโดยลูกเปตองชุดนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับและลูกเปตองชุดนี้นะครับมีอายุ สิบห้า ปีแล้วนะครับโดยราคาที่ซื้อเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ทีนี้ลูกถัดไปนะครับจะเห็นได้ว่าลูกเปตองเป็นลูกสีดำนะครับอันนี้ทำมาจาก carbon steel นะครับหรือเหล็กผสมคาร์บอนนะครับโดยลูกนี้เป็นของแบรนด์ Geologic นะครับโดยของแบรนด์นี้นะครับจะมีการสลักที่ลูกเปตองโดยสลักน้ำหนักของลูกเปตองและเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกเปตองอยู่ด้วยกันนะครับโดยตัวเลขทางฝั่งซ้ายคือน้ำหนักของลูกเปตองนะครับอยู่ที่หกร้อยแปดสิบกรัมและตัวเลขทางฝั่งขวาคือเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกเปตองนะครับโดยลูกเปตองนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับและต่อมาก็สลักด้วยรุ่นที่ผลิตนะครับโดยลูกเปตองชุดนี้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับลูกเปตองของยี่ห้อลาฟรองนะครับซึ่งเราจะพบเห็นได้บ่อยที่สุดเลยนะครับในตามโรงเรียนต่างๆโดยที่ลูกเปตองก็จะสลักยี่ห้อลาฟรองไว้นะครับและหากเราพลิกดูดีๆนะครับก็จะมีคำว่า เอฟ บี ที Thailand นะครับโดยบริษัท เอฟ บี ที นะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตลูกเปตองยี่ห้อลาฟรองในประเทศไทยและส่งออกต่างประเทศนะครับซึ่งพอเราพลิกที่ลูกเปตองดูนะครับก็จะมีการสลักน้ำหนักของลูกเปตองโดยลูกเปตองลูกนี้มีน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบกรัมนะครับและพอพลิกลูกเปตองดูอีกทีนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นวงกลมและมีการขีดเส้นผ่านนะครับซึ่งมีความหมายว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับโดยลูกเปตองลูกนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ โดยราคาทั่วไปของลูกเปตองชุดนี้นะครับขายอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ลูกเปตองลูกต่อมานะครับ ลูกเปตองลูกนี้นะครับเป็นของกกทนะครับ หรือการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ โดยลูกนี้นะครับจะมีการสลักไว้ว่าห้ามซื้อขายเลยนะครับ เพราะเป็นลูกเปตองที่กกทนะครับแจกให้กับประชาชนเพื่อใช้ในการออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ซึ่งหากเราหมุนดูนะครับก็จะมียี่ห้อของลูกเปตองระบุอยู่นะครับ ซึ่งมีเครื่องหมาย P บวก T นะครับก็คือ plus ตองนะครับ รุ่น วาย สองพัน โดย plus ตองนะครับก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตลูกเปตองให้กับกกทนะครับ และพอหมุนต่อนะครับก็จะเจอกับน้ำหนักของลูกเปตอง ซึ่งลูกเปตองลูกนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบ กรัม และพอหมุนดูลูกเปตองต่อนะครับจะมีตัวเลข เจ็ดสิบสอง ตามด้วยตัวอักษร D นะครับ โดยตัว D นะครับก็ย่อมาจาก diameter นะครับหรือหมายถึงเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าลูกเปตองลูกนี้นะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับ และราคาของลูกเปตองชุดนี้นะครับอยู่ที่ฟรีนะครับ ทางราชการแจกให้เราใช้นะครับ ต่อมานะครับ ลูกเปตองลูกนี้หากสังเกตดีๆแล้วจะไม่มีการสลักอักษรใดๆเลยนะครับบนลูกเปตอง ซึ่งลูกเปตองลักษณะนี้ครับไม่สามารถใช้ในการทำการแข่งขันได้นะครับ โดยส่วนมากเราจะเรียกกันว่าลูกซ้อมนะครับ สามารถใช้เพื่อเล่นให้เกิดความสนุกได้นะครับ แต่ไม่สามารถใช้ในการแข่งขันได้ ซึ่งก่อนที่เราจะแข่งขันกีฬาเปตองนะครับ ในแต่ละรายการแข่งขัน เราก็ต้องศึกษากฎระเบียบกติกาที่ใช้ในการแข่งขันรายการนั้นๆนะครับ และในส่วนของลูกเปตองนั้นก็ต้องดูนะครับว่าในรายการที่จะไปแข่งขันนั้นมีการบังคับให้ใช้ลูกเปตองตามมาตรฐานของสมาพันธ์เปตองหรือองค์กรเปตองใดๆนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของนักกีฬาเปตองนะครับ ที่จะต้องสำรวจตรวจสอบดูว่าลูกเปตองที่ใช้นั้นผิดกับกฎกติกาที่เขาตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเรื่องของลูกเปตองคร่าวๆ ยังไงดูแล้วคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กันได้นะครับ ยังไงดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป โชคดีครับ บ๊ายบาย
They try to kill me when I fought back. I cracked the skulls with a baseball bat. But justice will never make this right. I need to run and stay out of sight.